สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ครับผมการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับเราขึ้นไปทรงนี้ ขึ้นไปตัวนี้ คู่แข่งเป็นอะไรเนาะเป็น5แต้มหรือเปล่านะครับ ยังไม่แน่นอน ยังไม่แน่นอนขึ้นนี่ก่อน เอาละครับแทรก แทรกแทรกแทรก แทรกมาเป็นตัดข้าง นะครับเราขึ้นทรงผสมผสมหน่อย จะเป็นปุ่มก็ได้จะเป็นมาตรฐานก็ดีนะครับผมขึ้น แทรกเข้ากิน มานี่ เราจะไปเข้าฮอต เขาต้องต่อไว้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราหลุดเข้าฮอตง่ายๆแน่นอนนะครับ ขึ้นไปทรงนี้ ทีนี้เขาขึ้นมานี่ เราขึ้นนี่ ขึ้นมานี่ สะบัดขึ้นนี่เลย สะบัดขึ้นไปสะบัดขึ้นไป เอาละครับคู่แข่ง หยุดไปพักหนึ่งเพราะว่าน่าจะดูก่อนว่า ตัวเองเสียเปรียบหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมว่ามันยังสูสีอยู่นะ กินฟรีด้วยกันไหมกินฟรีด้วยกันไม่ work นะ ต้องปิดนะครับนั่นแหละครับต้องปิดถึงจะ work ผมขึ้นไปแล้ว เขาขึ้นมานี่ ขึ้นไปแล้ว ลงมานี่ ขึ้นนี่ ผมไม่เข้ากินอยู่แล้วครับไม่เข้ากินนะครับ เพราะว่าเราจะเสียเปรียบ หนีมานี่ครับผม <coughs> เอายังไงดี เอายังไงดีงานนี้จ่อเข้ามาแล้ว เหมือนจะมาฆ่าฮอตเรา ลงไปนี่ครับมานี่ก่อน ขึ้นไปนี่ฆ่าฮอตดีไหม จับกิน2ตัวเลย อุดต้องอุดสิเพราะอุดก็ต่อ2เนาะผมว่าได้เปรียบนะ พอเขา7มา10ถ้าเขาเดิน7มา10เราก็19 15เลย สมมุตินะ เขาคงไม่ปล่อยให้กิน2แน่ๆนะครับ <coughs> นั่นเลยครับเราก็มีสถานเดียว เราก็ไม่ต้องปล่อยไว้นะครับเราก็จัดการเลยนะครับแต้มนี้ ยังไงเราจะได้เปรียบเราก็ต้องทำนะครับผม ขึ้นนี่ เตรียมไปฆ่าฮอตครับผม อ้าวดึงฮอตหนีซะด้วยนะ ดึงฮอตหนีไปนี่ ขึ้นไปเลย ดึงฮอตหนีเสียด้วย เอาไงดี มานี่ดึงกลับมา ขึ้นไป จะไปฆ่านะครับ ขึ้นไปนี่ เอาละมาไม่ได้แล้วครับตอนนี้ฮอตมาไม่ได้แล้ว พอมาไม่ได้ก็โดนต่อ เรียบร้อยครับแต้มนี้ เอาละครับ ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไป ทีนี้ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไป ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไปนะครับ <coughs> มานี่ ไป ขึ้นนี่ อุดเป็นปุ้ม ปุ้มหลังอ๋อเขาเดินแต้มเดิมนะครับ <coughs> เขาเดินแต้มเดิมเหมือนเมื่อกี้นี่เลยครับ พยายามที่จะต่อขึ้นมาอีกทรงนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเหมือนเดิม ขึ้นไปนี่ <coughs> ขึ้นมานี่ โผล่ออกไป ขึ้นทรงนี้ ไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ มานี่ โผล่ออกไป กินกลับมากินกลับไปทรงนี้ก็ต้องกินไปทาง หมายเลข11ถ้าเขากินมานะ ตอนนี้เขายังไม่กินเลย นะครับถ้าเขากินมา <coughs> ขึ้นนี่ โผล่ขึ้นไป ขึ้นนี่ โผล่ขึ้นไปเดินไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เดินได้ตัวเดียว20 16หงายเริ่มยากไม่ใช่คว่ำเริ่มยาก เราไปบีบกินฟรีดีกว่าหมายเลข26 ขึ้นมานี่ กินฟรีหมายเลข26เอาละครับดูแล้วน่าจะไม่ไหวนะครับฝั่งโน้น ดูแล้วน่าจะไม่ไหว <coughs> สวนเหรอ เขาเดินสวนมานี่กินไหนดี กินไปนี่แล้วก็ลงไปทางนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขากินมาเราก็กินกลับได้นะครับ เรากินมานี่ เขากินมานี่เราก็ไปนี่ มานี่ โอเคนะครับชนะไป <coughs> เอาละครับ กระดานที่1คู่ที่2เราเริ่มต้นที่เป็นฝั่งเดินหลัง คู่แข่งขึ้นมา ยึดกลางกระดานนะครับก็ถูกต้องนะครับ การเดินขึ้นมายึดกลางกระดานนี่เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการเล่นหมากฮอตนะครับ <coughs> ยึดมุมกระดานยังไม่ดีเท่ายึดกลางกระดานนะครับ ยึดมุมกระดาน ยึดกลางกระดานนี่ดีที่สุดแล้วครับเอาละ มาตรงนี้เป็นแต้มที่ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับมาตรฐาน เหมือนที่ผมเคยแนะนำนะครับ เวลาอีปุ้มหรือมาตรฐานที่เดินเข้ามุมแบบนี้ ไม่ดีเป็นอย่างยิ่งต่อขึ้นมาให้กิน มันก็จะเข้าแต้มนิยมทันทีนะครับเหมือนโดนล็อกแต้มนะครับ เหมือนโดนล็อกแต้มนะครับทีนี้ พอเขากินมาเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าต้องต่อตัดข้างขึ้นไปแล้วก็ ต่อ10 15แล้วก็กิน2ไปอยู่หมายเลข22เพื่อชิงความได้เปรียบนะครับ เพื่ <coughs> อชิงความได้เปรียบ <coughs> โอ้ย สุ่มเสียงไม่ดีอีกแล้ว ขึ้นนี่ครับ <coughs> ขึ้นมานี่ ก็ไปนี่มีหน้าที่ไปเข้าฮอต มีหน้าที่ขวางไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้เขาลงมายึดเขาก็จะมาเส้นแหละ แผนการเขาก็มีไม่เยอะนะครับแต้มนี้ มานี่ปุ๊บก็ ไปเข้าฮอตเลยกินมา กินมาเข้ากินต้องเข้ากินแล้วก็ปิด แล้วก็ปิดไป ขึ้นมานี่เราก็เข้าฮอตเลยไม่ต้องกลัวนะครับฆ่าเขาปล่อยเขาฆ่าเลย ฆ่าก็ช่างเขาฆ่าก็แพ้เราเหมือนเดิมนะครับ ฆ่าก็แพ้ ถ้าหนีเพราะว่าทำไมถึงแพ้เพราะว่า พอกินเสร็จต่อเสร็จเราจะเดิน15 18ได้นะครับถ้าเขาฆ่านะเมื่อกี้นี้นะ ถ้าเขาเดิน1ไป5นะแต่ถ้าพอดีเขาไม่เดินนะครับเราก็ไปนี่ครับเราก็ไปนี่ ขึ้นนี่ แล้วเราก็เดิน ให้กินนี่นะครับ เราก็ลงนี่ นะครับผม <coughs> สบายสบายครับแต้มนี้ชนะแล้วไป เรียบร้อย นั่นแหละครับ <coughs> มานี่ โอเค ไปนี่ มานี่ ขึ้นไปจะเป็นอะไรเข้ากินเราก็เป็น สามเรียงรูปปกติไปเลย สามเรียง ขึ้นมาแล้วก็ ต่อค้ำไว้ก่อนนะครับผม ต่อค้ำไว้ก่อน ขึ้นมานี่ ไปนี่ ขึ้นมานี่ ภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตภูเก็ตไปนี่เลยครับผม อ้าว <laughs> ไม่ดีนะโอ้เดี๋ยวนะ อาจจะดีอยู่อาจจะดีอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงเพราะว่ามันยัง8มันยังไม่ได้ไปอยู่หมายเลข12ยึดนี้ก่อน <coughs> ยึดนี้ก่อนยึดนี้ก่อน ไปอยู่ตรงนี้ก่อนถ้ามานี่เข้าแผนเรานะครับ ถ้ามานี่เข้าแผนเรา เราลงนี่เลยเราลงนี่เลยครับผม กรณีที่เขาต่อเร็วเราต้องเดินตัวนี้นะครับมานี่ก็ หนีมานี่หนีไปนี่ มานี่ก็ ต่อให้เขาเลือกกินนะครับเขาจะกินตัวไหนดี เขากินทางนี้นะเขากินทางนี้ เราก็เข้าฮอตไปนะครับเข้าฮอตไปเลย <coughs> เป็นกรณีที่เขากินมาทางนี้เราก็ ขึ้นนี่ไป มานี่ ถอยฉากมานี่ก่อนครับผม ขึ้นนี่มาก็ ไป <coughs> ไม่เบียดจังหวะดีมากๆเลยครับท่านนี้ กินหนึ่งตัว กินสองตัวเลยโอ้ยข่าฮอตจ่อย <laughs> ไม่เป็นไรเราชนะอีกแล้วครับ <coughs>